หมอวรงค์ฮะเมื่อวานคุณภูมิธรรมเมื่อวันซืนคุณภูมิธรรมเนี่ยไปชิมข้าวรอบที่สองเมื่อวานก็มีการตอบประเด็นต่อเนื่องนะฮะและคุณหมอก็ออกมาแสดงท่าทีโยงไปไกลถึงคุณยิ่งลักษณ์เลยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของการฟอกขาวโครงการเอ๊ะทำไมมองไกลขนาดนั้นฮะ
ผมผมเอานิดเดียวก่อนนะฮะก่อนที่จะไปโยงถึงคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ผมต้องชี้เห็นว่าการที่คุณภูมิธรรมเนี่ยไปกินข้าวที่โกดังสุรินทร์โกดังเดิมสองรอบคือเดือนมีนากับเดือนพฤษภา ชี้เห็นเลยว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดว่าต้องการจะเร่งระบายข้าวเพื่อหาเงินเข้ารัฐเนี่ยคุณภูมิธรรมกำลังบิดเบือนประชาชน ที่ผมกล้าพูดแบบนี้เนื่องจากเมื่อคืนผมทำการบ้านทั้งคืนและผมได้เอกสารมาเรียบร้อยละ ว่า
ครับ
เอกสารที่เป็นการยืนยันว่าคุณภูมิธรรมพูดไม่ถูกต้อง เนื่องจากว่าโครงการนี้เฉพาะข้าวสองโกดังเนี้ยมีการระบายมาแล้วทั้งหมดสามรอบและกำลังจะระบายรอบที่สี่ ครั้งแรกระบายปีห้าเจ็ดระบายได้แต่คนไม่มารับข้าวเพราะข้าวไม่ได้มาตรฐาน
อืม
ครั้งที่สองระบายปีห้าแปดก็ไม่มารับ
ครับ
และครั้งที่สามระบายปีหกสามอันนี้ถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลนะเพราะไม่มารับข้าว
ครับ
และครั้งที่สี่ก็จะระบายตอนเดือนมกราผมเอาเอกสารตีแผ่ออกไปใน Facebook และ TikTok ผมเรียบร้อยเมื่อเช้านี้
ครับ
อืม
คือเป็นการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามดำเนินการตามหน้าที่ในการเร่งระบายข้าวให้หมด แต่มีไอ้โม่งมาสั่ง ทำให้โครงการนี้ที่จะเปิดประมูลจริงๆวันที่แปดกุมภาพันธ์ ประกาศยื่นซองวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมยุคคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรี และปรากฏว่าวันที่สามสิบต้องระงับโครงการ นั้นคำถามถามว่าใครเป็นไอ้โม่งที่มาระงับโครงการ เมื่อระงับโครงการการระบายปุ๊บจึงเกิดดราม่าขึ้นกลางเดือนมีนาคมและวันที่หกพฤษภาคม นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนต้องตามให้ทันนักการเมืองนะไม่ใช่อยู่ๆคุณมาบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับว่าไม่มีความพยายามในการระบายข้าวไม่ใช่ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนแต่มีไอ้โม่มา ยับยั้งการระบายข้าว
อืม
เอ๊ะในในอดีตเนี่ยในอดีตเขาระบุเลยฮะว่าข้าวไม่มีคุณภาพก็เลยเป็นเหตุผลของการไม่มารับ
ประเด็นนี้ คืออย่างนี้ฮะข้อมูลที่ตรวจสอบคือข้าวไม่ใช่เป็นไปตามมาตรฐานข้าวหอมมะลิ เราต้องยอมรับว่าโครงการรับจำนำข้าวมีข้าวเสื่อมสภาพข้าวผิดประเภทเช่นยิ่งโกดังแถวสุรินทร์อีสานเป็นข้าวหอมมะลิราคาจะสูงมาก
ครับ
เขารับจำนำสองหมื่นข้าวทั่วไปหมื่นห้า นั้นยุคนั้นจะมีข้าวขาวจากภาคกลางไปซุกแทน หรืออาจจะมีข้าวเขมรมาซุกแทน
อืม
ครับ
และในครั้งนั้นข้อมูลที่ตรวจสอบเนี่ยเขาสุ่มมาสองครั้งกลายเป็นกลายเป็นข้าวข้าวปกติไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
อืม
มันจึงทำให้มีปัญหาต่อเนื่องมา
ครับ
และการประมูลครั้งที่สี่เพิ่งเดือนมกรา ที่คุณภูมิธรรมมาเป็นรองมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย เขาดำเนินการเข้าแล้วประกาศแล้วกำหนดวันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่มีการต้องยุติและจึงนำมาสู่ดราม่าสิ่งที่ผมต้องถามคุณภูมิธรรม ถ้าคุณเร่งต้องการเร่งระบายข้าวจริง คุณไม่ต้องการจะมาสร้างดราม่าจริงทำไมไม่ปล่อยให้องค์การคลังสินค้าเขาดำเนินการตอนเดือนมกรา
คุณหมอกำลังสงสัย
อืม
ผมมี
ว่าไงฮะว่าว่ามีอำนาจจากรัฐบาลเนี่ยสั่งการเข้าไปให้หยุดชะลอแล้วจัดฉากที่เกิดขึ้น อย่างนี้เหรอฮะ
คืออย่างนี้อย่างนี้ฮะผมกำลังจะบอกว่าการที่คุณพยายามสื่อสารว่าเนี่ยข้าวไม่ได้เน่าข้าวไม่ได้เสียข้าวกินได้เนี่ยเขาทำทำไมไม่มีการระบายเขาจะได้เร่งระบายเอาเงินเข้ารัฐ แต่ผมต้องการจะบอกว่าความจริงอ่ะเขาเร่งระบายมาหลายรอบแล้วรวมทั้งรอบที่สี่
อืม
และรอบที่สี่เนี่ยมันเป็นรอบที่ดำเนินการแล้วด้วยจะยื่นซองที่สามสิบเอ็ดมกราคมแต่สามสิบมีหนังสือประกาศให้ยุติ
คุณ
ครับ
คุณหมอครับคุณหมอเช็ครายละเอียดหรือยังครับว่าไอ้สามสิบที่ประกาศระงับนี่เขาระบุเหตุผลว่ายังไงฮะ
อ่า เขาระบุว่าไม่มีคนมาฟัง คืออย่างนี้ฮะผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟัง
อ่า
ยี่ยี่สิบสี่ประกาศว่าให้มาฟังคำ
ครับ
ยี่สิบสี่มกรานะ
ชี้แจง ถูกต้องยี่สิบสี่มกรา
ครับ ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าโอเคก็ถ้าใครจะไปตรวจโกดังข้าว
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย และเขาวันที่สามสิบเอ็ดให้ยื่นซองประกวด
ครับ
ให้ยื่นซองคุณสมบัติ วันที่แปด วันที่แปดกุมภาพันธ์ประกาศเปิดซอง แล้วแต่วันที่สามสิบ สามสิบก่อนยื่นซองหนึ่งวันประกาศอ้างว่าไม่มีคนมาฟัง ด้วยหลักการของการประมูลเนี่ยการที่คุณจะยกเลิกต่อเมื่อมันไม่มีคนมายื่นซอง ไม่ใช่ว่าคนคนในวงการข้าวเขาไม่ต้องฟังกันแล้วเขารู้หมดทุกอย่าง
อืม
อืม
ผมตรวจสอบคนในวงการข้าวเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ข้าวโกดังเนี่ยทุกคนเขารับรู้เพียงแต่ว่าเขาจะเคาะที่ราคาเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ครับ
ดังนั้นการที่คุณจะมายกเลิกเนี่ยคุณต้องยกเลิกหลังจากที่ถ้าไม่มีคนมายื่นซองอันเนี้ยฟังมีเหตุผล
อืม
ครับ
แต่ประกาศก่อนยื่นซองเลยมันผิดปกติ และนำไปสู่บอกว่าข้าวยังดีสร้างดราม่ากินข้าวโชว์
อ่า
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะถามถามผมได้ผมมีเอกสารพร้อม
ครับ
ครับ
ประเด็นที่สองผมยืนยันกับคนในวงการข้าวว่าการที่คุณภูมิธรรมแบบนี้ทำแบบนี้ว่าข้าวสิบปีกินได้มันเป็นการทำลายชื่อเสียงข้าวไทยอย่างมาก เรื่องนี้ได้รับความสนใจไม่ใช่เฉพาะคนไทย สื่อต่างชาติ ก็คนต่างชาติก็มีความสนใจ
ครับ
และอย่าลืมว่าถ้าบริษัทไหน วันนี้คุณจะทำให้บริษัทนั้นเจ๊ง ถ้าเขาประมูลได้ประชาชนรับรู้ข้าวเขาจะขายไม่ได้ทันที คือคนในวงการข้าวบอกเลยคุณทำแบบนี้มันยิ่งทำให้เป็นการประจานละไม่มีคนกล้ากิน เพราะข้าวสิบปีคนไทยกินข้าวปีสองปีอย่างมากส่วนใหญ่จะกินข้าวใหม่คนไทย
อืม
ข้าวเก่าที่เราขายต่างประเทศไปแอฟริกาส่วนใหญ่ข้าวไม่เกินสองปี
อืม
ข้าวสามปีทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว ข้าวสี่ห้าปีไปทำอาหารสัตว์แล้วข้าวสิบปีไม่มี การที่คุณมาประมูลแบบนี้ปั้งปุ๊บคนสนใจเยอะ ผมท้าเลยว่าบริษัทไหนคุณประมูลถ้ารับรู้ไปบริษัทนั้นเจ๊งแน่นอนไม่มีคนซื้อข้าว เพราะคุณต้องเอาข้าวสิบปีมาผสมคนไทยก็ไม่กินเพราะประเทศไทยไม่ได้ขาดแคลนข้าว ถ้าคุณส่งออกต่างประเทศคุณโดนองค์การระหว่างประเทศตำหนิแน่นอน มันทำให้เสียชื่อชื่อเสียงของข้าวไทยนี่คือประเด็นที่สองและ
ครับ
วันนี้นักวิชาการออกมาเยอะอยู่แล้วว่าเตือนกันว่าอย่าไปกินนะสารพิษตกค้างมันเยอะ
อืม
คุณรู้ไหมว่าลมยาทุกสองเดือน
อืม
ปีหนึ่งหกรอบ คูณสิบปีเท่าไหร่ สะสมเท่าไหร่ งั้นการที่รัฐบาลคุณภูมิธรรมทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อข้าวไทยนะ
ครับ
มันทำให้เสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะประชาชนเริ่มกังวลว่าข้าวสิบปีจะมาปนเปื้อนในข้าวทั่วๆไปในตลาดข้าวไทยหรือไปปลอมปนกับข้าวที่ส่งออกต่างประเทศนี่คือจุดที่กังวลใจ
ครับ แต่
อ่า
วันที่คุณภูมิธรรมไปโกดังอะฮะมีผู้ส่งออกตามไปกันเต็มเลยนะฮะมีความสนใจนะฮะคุณหมอ
คุณอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ธุรกิจอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งรัฐบาลที่ไม่โปร่งใส ไม่ตรงไปตรงมาพร้อมที่เอื้อประโยชน์ ผมเชื่อว่าจะมีการประมูล
อืม
แล้วก็เขาพร้อมที่จะลงขันด้วย แต่มันจะมีผลประโยชน์อย่างอื่นตามมาในการสร้างภาพให้กับรัฐบาลเฉยๆสิ่งที่ผมถามว่าทำไมคุณไม่ปล่อยให้องค์การคลังสินค้าดำเนินการประมูล เขาดำเนินการตั้งแต่มกราทำไมคุณดึงมาตั้งถึงเดือนพฤษภา ดึงมาตั้งห้าเดือนดึงมาทำไม เสียเวลาเปล่าๆแล้วถ้าประมูลเงียบๆอาจจะไม่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ใดๆนะ คุณมาทำแบบนี้ทำทำไมล่ะมีแต่ผลเสียนะ ในแง่ของภาพลักษณ์ของประเทศชาติและข้าวไทย
ครับ
แต่พวกคุณอาจจะได้ได้มิติทางการเมืองที่คุณบอกว่าเอ้ยข้าวยังดีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ผมท้าเลยเดิมพันเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะไม่ใช่เอานะตำแหน่งหน้าที่เป็นเดิมพัน
ครับ
ว่าข้าวมีการทุจริตทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ถามว่าคุณทำทำไมทำแบบนี้ นั้นทางการเมืองผมก็ดูออกว่าคุณต้องการจะสื่อสารว่าโครงการรับจำนำข้าวมีข้าวคุณภาพดีมันไม่จริงเพราะมันประมูลมาแล้วสามรอบแล้ว เขายังไม่รักข้าวเลยแล้วใครจะเถียงอะไรกับผมตรงนี้
อืม
ยังไงคุณหมอวรงค์เองก็ยืนยันใช่ไหมคะว่าข้าวที่อยู่ในโกดังข้าวมาทั้งหมดเนี่ยสิบปี
ผมนึกท้าคุณภูมิธรรม
คือยังไงก็ไม่สามารถที่จะรับประทานได้เหรอคะแล้วก็ไม่มีคุณภาพเหรอคะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศขาดแคลนอาหารนะ ถามอ่ะผมถามพวกน้องๆกินไหมผมผมซื้อมาให้เลยคนละกระสอบ เอาจริงผมผมลงทุนซื้อให้เลยคนละกระสอบผมแจกให้เลยเจ้าหน้าที่ทุกคนเจ้าหน้าที่สภา
ครับ
จริงๆผมผมกล้าลงทุนแจกให้ได้เลยใครจะกล้ากินนะด้วยปกติแล้วอันนี้เราพูดในเชิงหลักการนะ
ครับ
อ่าแต่ผมมองว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ข้าวไทยมากที่คุณทำแบบนี้แต่ทางการเมืองเนี่ยคุณอาจจะได้ประโยชน์แต่วันนี้ข้อเท็จจริงก็ถูกตีแผ่ออกมาหลักฐานก็มีคนส่งมาให้ผมเมื่อวาน
อืม
ครับ
คุณหมอเราเรามองในแง่นี้ได้ไหมครับว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยมันถือสต็อกอยู่เนี่ยมันเป็นต้นทุนที่เสื่อมถอยไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนแหละสิบปีที่ผ่านมามันเสื่อมถอยมาจนถึงขนาดนี้แล้วแหละ แต่ว่ารัฐบาลนี้พยายามจะตั้งใจที่จะเอาเอาของที่มันเสื่อมถอยเนี่ยไปขายออกให้ได้เพื่อตีกลับมาเป็นเงินมันมองเจตนาแบบนี้ได้ไหมฮะ
ผมอธิบายให้ฟัง
ครับ
คุณรู้ไหมว่าโครงการจำนำข้าวนะข้าวสต็อกรัฐบาลสูงมหาศาลถึงสิบแปดล้านตัน
อืม
เขาระบายมาต่อเนื่องจนเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน
อืม
ซึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันนี่เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันสุดท้ายที่ประมูลมาแล้วสามรอบและรอบที่สี่จะประมูลเดือนมกรา ถ้าถามผมเมื่อสักครู่เนี่ย เขาต้องการจะเร่งประมูลทำไมคุณไม่ปล่อยให้องค์การคลังสินค้าเขาเปิดประมูลตามปกติไปเลยคุณมาดึงเกมทำไม
อืม
ครับ
คุณมาทำเรื่องให้ใหญ่โตทำไม จากสิบแปดล้านตันเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันมันริบลับและเทียบกันไม่ได้
หมื่นห้าหรือแสนห้าครับคุณหมอ
อืม
คืออย่างนี้ฮะแสนห้าพันกระสอบแสนห้าหมื่นกระสอบถ้าเทียบเป็นตันคือหนึ่งหมื่นห้าพันตัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นถ้าคุณจะพูดกระสอบคือแสนห้าหมื่นกระสอบถ้าพูดเป็นตันคือหนึ่งหมื่นห้าพันตัน
อืม ครับ
จากสิบแปดล้านตันเหลือเหลือหนึ่งหมื่นห้าพันตัน แล้วก็ถ้าคุณบอกว่าต้องการเร่งระบายเขาเร่งระบายต่อเนื่องมาจนรอบที่สี่เดือนมกราตามเอกสารที่ผมเริ่มเผยแพร่ไปนะ
อืม
ครับ
แล้วทำไมมีการให้ยุติแล้วคุณแน่ใจหรือว่าคุณมาทำแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันจะดีขึ้น
ใน
ครับ
ในมุมมองคุณหมอนี่มองเจตนานี้ยังไงฮะ
คือมันมันหลายมิติผมว่า เพราะอันนี้คือการสร้างดราม่าสองรอบ
ครับ
ถ้าถ้าทุกอย่างต้องการทำตรงไปตรงมา คุณปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำตั้งแต่มกราเผลอๆเดือนกุมภาเปิดเรียบร้อยราคาอาจจะถูกลงก็ได้ แล้วก็ก็อันมันจบไปก็เหลือแค่หมื่นหมื่นกว่าตันนะจากสิบแปดล้านตันน่ะ มันมันจิ๊บจ้อยมากเพราะมันต่อเนื่องมางั้นการที่คุณลงทุนทำสองรอบ รอบแรกสิบสี่มีนารอบล่าสุดหกพฤษภาเนี่ยใหญ่โตเลยนะ
อืม
กิจการโอ้โหสื่อเยอะมากเลยนะคือมันบ่งบอกชัดๆอ่ะพวกเราอยู่ในวงการสื่อเหมือนกันน่ะ
ครับ
สัมผัสสื่อเหมือนกันก็รู้อยู่แล้วกิจกรรมที่ต้องการจะโปรโมท
อืม
งั้นแน่นอนคุณก็ต้องการหวังผลทางการเมืองไม่มีเหตุผลอย่างอื่น ถ้าคุณต้องการขายให้เจ้าหน้าที่ขายเงียบๆตามปกติที่เขาทำซึ่งเขาก็จะทำเอกสารผมก็ตีแผ่แล้ววันนี้ว่าเขาก็จะทำแล้ว
อืม ครับ
แล้วคุณทำทำไมอ่ะมีแต่เรื่องเสียต่อประชาชนเสียต่อประเทศชาติ
ครับ
อืม
เสียต่อระบบข้าวไทย
ครับ
เป็นไปได้ไหมคะคุณหมอว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะขายไม่ออก
ครับ
ถ้าเกิดรัฐบาลมาช่วยในการโปรโมทชิมข้าวแบบเนี้ยมันจะได้ขายง่ายขึ้น
ขายง่ายขึ้น
แล้วก็ส่งออกได้มีรายได้เข้าประเทศ มากมากเป็นไปตามเป้าอย่างที่รัฐบาลต้องการค่ะ
ผมบอกเลยว่ารัฐบาลน่ะทำงานสู้เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้
ครับ
คุณคุณมาทำอย่างเงี้ยคุณต้องการหวังผลทางการเมืองเท่านั้นน่ะ คุณปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐเขาทำเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าเขาทำตามปกติซึ่งเขาทำมาต่อเนื่องแล้วสิบแปดล้านตันขายไปสิบเจ็ดล้านตันกว่าเลยหนึ่งหมื่นกว่าตันไอ้ไอ้หนึ่งหมื่นกว่าตันที่เป็นค่าผสมซึ่งวงการเขาก็บอกผมมา มันเป็นค่าผสมแน่นอนราคาต้อง มันจะขายเป็นราคาของมะลิไม่ได้
ครับ
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นเขารับข้าวตั้งนานแล้วด้วยความมันเซน
อืม
ครับ
สามัญสำนึกถ้าของมันดีจริงเขาประมูลเสร็จ เขาเขาไปดูให้มันไม่ใช่เขาก็ไม่รับเขายอมเสียค่าปรับไป
อืมเอ๊ะคุณหมอครับผลทางการเมืองที่คุณหมอมองเห็นนี่คืออะไรอะครับ
ครับ
อ้าว ผมถามทั้งสามท่านที่อยู่เนี่ย รู้สึกไหมว่าเขาพยายามทำให้รู้สึกว่าโครงการรับจำนำข้าวไม่มีข้าวเสื่อมสภาพไม่มีข้าวไร้มาตรฐาน เพราะที่ผ่านมาตอนที่มีการตรวจจริงๆณวันนั้นเนี่ยที่มีทีมตรวจเนี่ยเราเจอข้าวมีปัญหาเยอะมาก วันนี้เขาต้องการผ่านไปแล้วคนมันอาจจะลืม
ครับ
ผ่านไปร่วมสิบปี ก็ต้องการจะบ่งบอกว่าเออโครงการจำนำข้าวมันดีนะมันไม่มีข้าวมีปัญหาไม่มีปัญหาข้าวยังกินได้ข้าวมีคุณภาพ คือก็ต้องการจะโกหกประชาชนแบบหน้าด้านๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อน และ
อืม
ครับ
แน่นอนภูมิธรรมเป็นคนพูดเองว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีความผิดทุจริต บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์มีความผิดในโครงการจำนำข้าวแค่ปล่อยปละละเลย ซึ่งผมก็ออกมาสวนมันไม่ใช่คุณจะรับผิดทุจริต เพราะในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมันมีทั้งส่วนปล่อยปละละเลยกับส่วนทุจริต
ครับ
แล้วคุณ คุณทักษิณก็ออกมาพูดเนี่ยยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านเร็วๆนี้แน่นอนมันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกัน
อืม
ทั้งหลักนิติในเชิงนโยบายของพรรค ภาพลักษณ์ของพรรคแล้วก็ผลประโยชน์ทางการเมืองที่เอากลับบ้านแต่โทษทีฮะความจริงมันมีหนึ่งเดียว
แต่มันจะไปมีผลถึงขั้นเปลี่ยนแปลงรูปคดีถึงขั้นเปลี่ยนแปลงสถานะของคดีเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่คุณอย่าเข้าใจผิดนะ
ฮะ
คนพยายามหลอกเรื่องพวกนี้
ครับ
เพราะเพราะอย่าลืมว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาผิดในคดีระบายข้าวแบบ จี ทู จี ผมออกมาชี้ให้เห็นอยู่เรื่อยๆว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเรื่องข้าวเน่าข้าวเสื่อมสภาพศาลได้ชี้เห็นว่าข้าวเน่าข้าวเสื่อมสภาพเป็นความรับผิดชอบของระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ดังนั้นคดีคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ครับ
อืม
แต่แน่นอนเวลาจะช่วยแล้วเอง ก็อ้างว่าผิดไม่มากแล้วแค่ปล่อยปละละเลยจะหาวิธีการช่วยจะนิรโทษจะอภัยโทษจะอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยของวิธีการเอากลับเข้ามา